Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกนวัตกรรมและเทคโนโลยี สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า กับโครงการดีๆเกี่ยวกับแพทย์แผนไทย จะมีความร่วมมือกับหุ่นยนต์ดินสอในยุค 5G เมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมบริษัท CT Asia Robotics จำกัด โดยมีนายเฉลิมพล ปุณโณทก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CT Asia Robotics จำกัด ผู้ผลิตหุ่นยนต์ดินสอ กล่าวต้อนรับและบอกเล่าเรื่องรายละเอียดของความสามารถของหุ่นยนต์ดินสอในยุคปัจจุบัน และในการประชุมหาความร่วมมือในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณ นายกสภาการแพทย์แผนไทย พลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร ประธานกรรมการบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน รองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เข้าร่วมประชุมปรึกษาวางแนวทางร่วมกันในการพัฒนาหุ่นยนต์ดินสอ ในการช่วยเหลือการแพทย์แผนไทย การตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆ ผ่านทางหุ่นยนต์ดินสอ การแยกหมวดหมู่ประเภทของสมุนไพรไทยทางการแพทย์แผนไทย การกำหนดขอบข่ายการช่วยเหลือแพทย์แผนไทยในยุค 5G อย่างชัดเจน การเป็นช่องทางในการช่วยเหลือผู้ป่วย ในการแบ่งเบาภาระจากทั้งแพทย์และพยาบาล ให้มีความสะดวกในการดูแลรักษาผู้ป่วยแพทย์แผนไทยในยุคปัจจุบันค่ะ
การรับฟังข้อมูลวันนี้ผมถือว่าได้ประโยชน์มากเลย แล้วก็มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้วย ผมคิดว่าสิ่งที่บริษัทได้ดำเนินการเนี่ยเป็นคุณูปการกับประเทศนะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่บริษัทจะดำเนินการต่อไปนะครับ โดยนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเนี่ยเข้ามา apply แล้วก็ใช้ประโยชน์จากหุ่นดินสอนะครับในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เชิดชูภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย การรักษาแบบไทยนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์มากเลย แล้วก็อย่าลืมว่าสิ่งเนี้ย มันเป็นจุดเด่นของประเทศเราในเรื่องของมรดกของชาติ ในเรื่องของความหลากหลายชีวภาพ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพในภูมิเชิงภูมิปัญญานะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้บริษัทประสบความสำเร็จโดยเฉพาะโครงการที่บริษัทจะดำเนินการต่อไป โดยเชิดชูภูมิปัญญาตรงนี้นะครับ เพื่อผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับสังคมและก็ประเทศชาติ แล้วก็มันจะต้องก้าวไกลไปถึงระดับโลกด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งดีตรงนี้ ซึ่งเราควรจะประกาศให้โลกรู้ด้วยครับ
ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ก็ได้รับฟังข้อมูลจากการหารือกันในครั้งนี้ และได้กล่าวว่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังผลักดันในการหาผู้ร่วมสนับสนุน ให้มีโครงการดีๆ ที่มาหารือในวันนี้ และจะเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการช่วยพัฒนานำหุ่นยนต์ดินสอไปร่วมกับการเดินสายตรวจโรคของรถบริการตรวจโรคที่ทางบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ช่วยตรวจรักษาโรคให้กับชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล ในพื้นที่เดือดร้อนอีกด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากได้มีโอกาสมาดู หุ่นต่างๆ แล้วได้ฟังคำอธิบายของท่านเฉลิมพลนะคะ ก็ทางบริษัทเนี่ยมีนโยบายที่จะปลูกพืชสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันทางด้านพืชสมุนไพรบวกกับทางด้าน IA นะคะ อาจจะทำให้ แพทย์แผนไทยเนี่ยสูงขึ้นนะคะ มีคนรู้จักมากขึ้นก็ยินดีนะคะ ที่จะเข้าร่วมโครงการกับท่านเฉลิมพลนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
และในช่วงท้ายพลเรือเอกไพโรจน์ แก่นสาร ประธานกรรมการบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ได้กล่าวแสดงความยินดีที่ได้นำพาให้ทุกฝ่ายมาร่วมประชุมหารือกัน จนได้ริเริ่มโครงการนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย มาใช้ประโยชน์ร่วมกับหุ่นยนต์ดินสอ ในเรื่องสุขภาพ และเชิดชูภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย การรักษาแบบไทย
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเองนะได้รับความรู้ ได้เห็นศักยภาพของบริษัท รู้ว่าทำอะไรมาบ้างจะทำอะไรต่อไปล้วนเป็นประโยชน์ต่อสังคมทั้งนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านเจ้าภาพ คุณเฉลิมพล ปุณณทกเป็นอย่างสูงนะครับ ก็อยากจะให้คณะที่มาซึ่งมีพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณ นายกสภาการแพทย์แผนไทย มีดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี เป็น CEO ของบริษัท Professional Waste Technology 1999 ทั้งสองท่านมาด้วย จุดประสงค์เดิมเหมือนจะต่างกันนะ แต่ก็มาหลอมรวมกันได้มีความหวังมีความคิดจะทำอะไรกันต่อไปนะ เพื่อกิจการโดยรวมของทุกฝ่ายที่มีใจเพื่อสังคมเนี่ย มีพลังมากขึ้นครับ
และในปัจจุบันความสามารถในปัจจุบันของดินสอ 4 อาทิ การพิสูจน์ลมหายใจเพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการมีเชื้อมะเร็งเต้านม และมะเร็งปอด การนำไปทดลองใช้ในโรงพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชน โดยการแบ่งค่าบริการกำลังพัฒนาให้มีขีดความสามารถสูงยิ่งขึ้น เช่น การช่วยคัดกรองคนไข้แทนเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาล สามารถวัดอุณหภูมิ ซักถามอาการเบื้องต้น และส่งข้อมูลให้แพทย์ผู้รับผิดชอบทำการตรวจรักษาต่อไป เป็นต้นแบบที่ทางบริษัทวิจัยและพัฒนาเองในทุกขั้นตอน โดยคนไทยทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มโครงการดินสอมินิ เป็นรุ่นที่พัฒนาเพื่อใช้ในการช่วยดูแลผู้สูงวัย ทั้งที่ป่วยติดเตียงตามโรงพยาบาล และที่อยู่บ้านเพียงลำพัง สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ในประโยคพื้นๆ เปิดเพลง และรายการทีวีตามที่ต้องการ ปลุกทานยาตามเวลาที่กำหนด และเรียกหมอพยาบาลเมื่อพบความไม่ปกติได้ ปัจจุบันได้จำหน่ายให้ประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว และอีกบางประเทศจำนวนหนึ่ง เพื่อนำไปช่วยเหลือในการแพทย์ต่อไปค่ะ
ก็ถือเป็นวันที่ผมตื่นเต้นอีกวันหนึ่งนะครับ ได้เห็นศักยภาพของแต่ละท่านได้บูรณาการทรัพยากรและพลังโดยเฉพาะพลังที่จะทำเพื่อส่วนรวมนะครับได้มารวมกันนะครับหุ่นยนต์ดินสอก็คงจะเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่เราทำทั้งตัวหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วย แล้วก็ยังมี AI ด้านการแพทย์หลายตัวเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่ามันจะเป็นคุณูปการมากต่อประเทศแล้วก็มนุษยชาติที่เอาไปผนวกรวมโดยเฉพาะกับเรื่องของ การช่วยชาวบ้านการใช้สมุนไพรไทยเนี่ยผมคิดว่าเรามีของดีที่บรรพชนเราสร้างไว้เนี่ย และลูกหลานอย่างพวกเรามาต่อยอดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากครับภารกิจที่เราคิดอยากจะทำเนี่ยก็คงจะสำเร็จไม่ได้ด้วยคนไม่กี่คนนะครับถ้าเกิดได้ท่านได้พบเห็นความพยายามที่เราจะ เอาภูมิปัญญาของไทยสมุนไพรไทยหุ่นยนต์ไทย AI ไทย ไปช่วยเนี่ยถ้าท่านมีโอกาสจะมาร่วมกับพวกเราได้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง